Yeah. Welcome to Dirty City เมืองที่รอยยิ้มมันหายไป และนี่คือเรื่องราวของ Dirty City
ในเมืองที่วุ่นวายผู้คนก็ต่างไม่สนใจใช้ชีวิตแต่อยู่กับงานจะเป็นจะตายก็ช่างใครไม่ใช่เรื่องเราก็ไม่จำเป็นต้องก้าวไกลไรซึ่งอารยธรรมเพราะคนพวกนี้มันแรงน้ำใจหันไปทางไหนก็เจอแต่หุ่นหรือ robot มลพิษมันไล่ยิ่งกว่ากัญชาอยู่ในปอดถ้าจะเอาตัวรอดต้องเปลี่ยนให้ตามกับสังคมละทิ้งความเป็นมนุษย์แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นหุ่นยนต์คนข้างบ้านอยู่กันมานานไม่เคยคุยหมกมุ่นแต่เฟซบุ๊กถ้าใครไม่เล่นเขาเรียกไอ้ทุยมีแต่ซีอุยที่คอยกินเลือดและกินเนื้อคอยจ้องแต่เอาเปรียบไม่รู้จักคำว่าเอื้อเฟื้อในที่ที่มันไม่เหลือและมันไม่มีความจริงใจสวมหน้ากากในตอนเช้าและถอดออกในตอนบ่ายรู้จักแต่คำว่า fuck แต่ไม่มีรักให้กับใครเมืองยิ้มที่เคยรู้จักแต่ตอนนี้กลับหายไป
Welcome to Dirty City. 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 Welcome to Dirty City.
ทุกอย่างในเมืองนี้มันแทบซื้อได้ด้วยแรงเงินมีเยอะก็อยู่สบายแต่ถ้าไม่มีแค่ส่วนเกินเดินกันอยู่บนฟ้าในตึกที่พากันสร้างขึ้นเอากระจกสังเคราะห์แสงแทนต้นไม้ที่หลงลืมกลืนอาหารขยะกันแทนน้ำพริกและแจ่วบองแสงไฟจากหิ่งห้อยถูกแทนด้วยแสงจากนีออนไม่มีคำสอนหรือคติในหัวใจเอาตัวรอดคือยอดดีสังคมนี้เขาสอนไว้ในวันที่ฝนตกชาวนาต่างดีใจแต่ผู้คนในเมืองนี้เขาบอกจะตกมาทำไมอุปโลกตัวเองว่าเป็นชนชั้นของผู้นำดูถูกเหยียดหยามคนอื่นในทุกๆการกระทำโดนครอบงำด้วยวัตถุนิยมไม่รู้จะกินไอดินหญ้าหรือว่าโคลนตมทุกวันต้องดมน้ำคร่ำยิ่งกว่าคนในสลัมมันทำให้คนดีกลายเป็นคนที่ใจดำ
Welcome to Dirty City. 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 Welcome to Dirty City.
ในเมืองที่พึ่งกฎหมายแต่ไร้ซึ่งจริยธรรมเมื่อความดีวัดกันที่เงินส่วนคนไม่มีนั่นคือกรรมเรียกคนบ้านนอกชั้นต่ำแล้วบอกตัวเองว่าสูงกว่า iPad iPhone สิ่งพวกนี้มันสูงค่ามีราคา เมืองที่ยกย่องว่าดีน้ำฝนก็ดื่มไม่ได้ส่วนน้ำขวดมันไม่ฟรียังมีโสเภณีเดินตามถนนกันเกลื่อนกลาดชื่อเสียงระบือไปมันดังไกลถึงต่างชาติหาดใหญ่หาดเล็กหรือว่าหาดเก อนกีแม้แต่หาดไม่ jailbreak หาที่นี่มันก็มี แสงสียามราตรีมันมากกว่าวัดหรือโรงเรียน มีห้างไว้เดินจงกรมและใช้เป็นที่บำเพ็ญเพียรชีวิตในหลังเกษียณมันคือบ้านพักคนชราไม่มีคนเหลียวแลนอกจากจะมาเพื่อเอาหน้า ไม่มีความสงสารและไม่มีการเมตตา วัฏจักรเป็นวงเวียนและเป็นแบบนั้นกันเรื่อยมา
Welcome to the city. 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 Welcome to the city.